โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองครับกัสคุงเปิดตูดคนดูเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Toilet Tower Defense เกมดีเกมเดิมเกมหมาที่เรารักกันนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะกลับมาโดยการที่ผมนั้นจะมาแจกเซตที่ผมนั้นคิดว่าสายฟรีหาได้ทุกคนนะครับผมซึ่งเป็นเซตที่ผมใช้ลงด่าน Clockman หรือว่าใช้เล่นได้ทุกด่านเลย นะครับผมเป็นเซตที่ผมนั้น เรียกว่าไงใช้ผ่านด่านใช่ฮะเป็นเซตที่ไม่ได้ใช้ hyper ใช้ได้พวกนี้หาผ่านด่านนะครับผมซึ่งในเซตนี้ผมก็จะมีตัว มิววิ่ง ซานต้า แอสโต คอกฟิวเจอร์และกรีนเลเซอร์ฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทดลองเซตเซตนี้นะฮะในการผ่านด่าน Clock Event นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมไปหน้าด่าน Clock Event แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับผมไปดูนะ โอเคครับผมเราถึงด่านหน้า Clock Event แล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะใช้เซตนี้ในการผ่านกันนะฮะซึ่งจะเป็นไงไปดูกันได้เลย Let's go โอเคนะฮะเราเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งผมจะไม่ได้บอกว่าว่าว่าเราจะเล่นยังไงให้ผ่านนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งในการวางตัวมากกว่านะฮะซึ่งโอเค อย่างอย่างแรกนะฮะเราจะทำการ เรียกอะไรฮะวาง Green Laser นะอย่าเพิ่งวางตัวเงินนะเราวาง Green Laser ก่อน อ่า เซตนี้ครับผมผมจะสอนเล่นแบบไม่มี uncut ไม่มีอะไรนะฮะจะมีแค่เล่น speed นิดๆหน่อยๆนะฮะซึ่งเซตนี้ใช้ฟาร์มกันได้แต่ไม่แนะนำให้ลง end late นะเซตเซตนี้ ใช้เล่นได้แต่ไม่แนะนำให้ลง end late เพราะว่ามันไม่มีตัวที่มันตีคุ้มค่านะฮะก็จะแนะนำมานี้ครับผมมีเงินแล้วเราวางวางตัวตังนะฮะ เราวางตัวตังประมาณสองตัวก่อนนะเดี๋ยวรอตัวตังอีกตัวหนึ่งก่อนโอเคแล้วก็ตัวตังมาอีกหนึ่งตัวแล้ววางตัวตังสองตัวนี้เสร็จแล้วให้เรามาโฟกัสที่ Green Laser นะเราจะอัพ Green Laser แค่หนึ่งขั้นเท่านั้นให้เป็นเลเวลสองเท่านั้นแล้วเราก็จะปล่อย Green Laser ยาวไปเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็รอเงินไปก่อน จนกว่าเราจะได้ Green Laser โอเค Green Laser อัพนะแล้วเราก็วางตัวเงินเลยโป้ง โอเคสิ่งที่ทำจากนี้นะฮะเราไม่ต้องสนใจนะตัวเงินอย่าเพิ่งสนใจนะฮะให้เราเตรียมมีวิ่งมา แล้ววางตรงที่มันสามารถตีได้อย่าวางตรงกลางนะตรงกลางคือมันตีไม่ได้เลยให้วางประมาณนั้นประมาณตรงนี้ครับผม นี่จุดจุดนี้ให้วางได้ ทำไมถึงถึงวางตรงนี้เหรอไม่วางแต่แถบตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะให้มันตีแบบครอบคลุมตรงนี้ฮะ แต่ซึ่งเราจะให้ขั้นแรกมันตีแค่ส่วนหนึ่งประมาณนี้ฮะให้มันตีแค่หนึ่งส่วนสี่ของวงกลมมานะฮะ เราจะได้รู้สึกถึงความคุ้มค่าหลังจากนั้นเราก็ปล่อยแล้วฮะ เราก็ปล่อยยาวๆเลยเราก็อัพตัวดีได้เลย ปล่อยเลยหลังจากนี้เราปล่อยยาวๆเลยประมาณนี้นะฮะ ปล่อยยาวเลย จะอัพตัวเงินให้ถึงขั้นที่มันรู้สึกว่า ขั้นที่พอเราพอมีเงินอ่ะเออแล้วเราค่อยอัพนะฮะ ประมาณสัก wave เท่าไหร่นี่แหละเออเนี่ยฮะ แต่ถ้านั่นจริงๆนะเราอัพเนี่ยขั้นสามใช่ไหมแล้วเราค่อยกลับมาอัพตัวนี้ มันจะได้เรียกว่าไง มันจะได้การบูตตัวมันจะมีตัวที่เลือดเยอะๆมาด้วยนะฮะซึ่งกีเลเซอร์มันจะไม่ไหวนะฮะแต่ว่ากีเลเซอร์มันจะไม่ไหวแล้วแล้วซึ่งเราก็ต้องมากลับมาอัพตัวนี้ โอเคครับผมเราได้เงินมาพันหนึ่งแล้วเรากดอัพเลยปึ้ง เห็นป่ะตอนนี้จากที่มันตีแค่ตรงนี้เดียวใช่ป่ะมันตีตรงนี้แล้วอ่า ระยะมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะซึ่งผมคิดว่าความนี่แหละคือความคุ้มค่าของมันนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็นี่แหละ เดี๋ยวเราต้องอัพเงินนะฮะเดี๋ยวเราตัดตอนที่เรื่องไงฟาร์มตัวเงินเสร็จเลยนะฮะซึ่งแนะนำก็คืออย่างนี้นะแล้วเราก็ฟาร์มตัวเงินเสร็จเลยก็ได้คือถ้าเกิดใครกลัวหลุดจริงๆอัพอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะอ่าเดี๋ยวตัดไปตอนที่ฟาร์มเงินเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับหลังจากที่เรานะฮะ ฟาร์มเงินมาได้ระดับหนึ่งนะซึ่งผมรีบตัดมาตอนนี้เพราะว่าตัวมันเริ่มหลุดนะให้เราอัพให้ตันเลยนะ ใช่ฮะเราอัพให้ตันเลยส่วนตรงนู้นก็ไม่ต้องสนใจนะฮะเดี๋ยวผมเคลียร์มันเอง <laughs> โอเคเราอัพให้ตันเลยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ตัน เฮ้ยเงินมันช้าจังเลยวะเนี่ยเออเร็วดิ โอเคอัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งผมขอเวลาเคลียร์ตัวนั้นแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาเรามากันต่อนะฮะซึ่งหลังจากที่อัพตันแล้วใช่ไหมฮะให้เราวางตัวนี้นะครับผม Future Clockman ฮะใช่เลยให้เราวางเลยฮะซึ่ง ช่วงเมื่อกี้นี้ฮะมันจะมีมันเริ่มมีตัวหลุดนะฮะให้เราเอาเงินแบบแบ่งมาส่วนหนึ่งแล้วก็มาอัพตัวนี้บ้างการหลุดนะฮะ ก็จะประมาณนี้เมื่อกี้นี้มันหลุดไปตัวหนึ่งอ่ะไม่เป็นไร เราผิดพลาดกันได้ฮะไม่เป็นไรฮะ หลังจากนั้นฮะให้เราอัพนะครับผมอัพตัวนี้ฮะถ้าแนะนำอัพก็อย่าเพิ่งอัพตันนะฮะให้ถึงอัพประมาณนี้สองขั้น แล้วเราก็มาวางมีวิ่งเรียงเลยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดให้ระวังมีวิ่งเพิ่มแปดตัวนะอีกแปดตัวเสร็จแล้วเราก็มาทำการอัพเงินให้ตันกันได้เลยนะฮะ ซึ่งประมาณนี้แหละมันจะเริ่มไหวนะถ้าเกิดว่าใครเลิกกลัวไม่ไหวนะให้อันนี้ได้ฮะเอา อี วี เวฟ มาทำไมเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ทำการขาย Green Laser ทิ้ง ไปได้เลยนะ Green Laser หมดประโยชน์แล้วครับผมขายทิ้งได้เลยนะฮะ หลังจากนี้เราก็จะอัพเงินให้ถึงเวลสุดท้ายนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะไป skip โอเคครับตอนนี้เงินเราก็ตันไปที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งอย่างต่อมาที่เราต้องทำนะครับผมนั่นก็คือการ อัพมีวิ่งให้ตันนะฮะ ซึ่งเราจะเริ่มไล่ๆอัพไปเลยนะโอเค เราจะไล่ๆอัพมาเลย ส่วนตัวนี้เราจะให้ตันตอนไหนเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมเราอัพวิ่งวิ่งตัวนี้เลย ให้ตันนะให้ตันหมดให้ทุกตัวนะถ้าเกิดว่ามีตัวเดียวตัวหนึ่งไม่ตันมันจะไม่ผ่านนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมอัพตัวนี้ให้ตันก่อนนะ ตานนั้น <laughs> นะฮะ เดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆ ซึ่งคลิปนี้ก็คือจะพยายามตัดไม่ใช่ไม่กี่ช่วงนะ แล้วก็เราจะ โบะไป โบะ เอ้ย ไม่มีตังค์ ให้อัพนะ ถ้าแนะนำจริงๆนะครับผมให้อัพประมาณสามแถวหน้านะ ให้ให้ตันก่อนนะ แล้วก็มาอัพตัวนี้ให้ตันนะฮะ เพราะตัวนี้ตัวนี้ damage เยอะมากๆเลยนะฮะ damage มันคือหกหมื่นอะ damage มันเยอะมาก แถมมีอยู่เวลาตั้งแต่วางแล้วนะ ซึ่งใครที่จะเอามาเป็นประโยชน์ของมันนะฮะ ซึ่งมันก็มีประโยชน์อย่างนึงคือ มันเอามาแทนที่เจ้าตัวไลฟ์คอกแมนที่เป็น mythic นะฮะ แต่ซึ่ง ผมพูดจากใจเลยว่าไอตัวไลฟ์คอกแมนที่เป็น mythic อะมันดีกว่า เพราะว่ามันอะ cooldown น้อยมาก ในเวลาในการ cooldown น้อยมาก ตัวนี้ cooldown ประมาณสามร้อยวินาทีฮะ สามร้อยสามร้อยวินาทีก็ประมาณห้านาทีอะเออ cooldown ประมาณห้านาที ซึ่งต่างเราจะใช้ได้ประมาณสองสามรอบอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคผมอัพตัวนี้ตันนะฮะ เราก็มาอัพตรงนี้ได้เลย ตัวนี้แนะนำให้อัพให้ตันเลยนะ เหมือนจะมีการ stun ด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ stun จริงหรือมันจะ stun ขี้โม้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา อัพเลยนะฮะ ให้มันตันเลย ซึ่งกิจมาเห็นไหมกิจมันจะหยุด แล้วก็ตัวนี้ damage แรงสุดก็จะตีหัวแตก เออ แค่นั้นแหละ กิจตายไปแล้ว ไม่ต้องกลัวเลย มันเก่ง <laughs> เนี่ยฮะ ค่าสุดท้ายก็จะหมื่นหนึ่ง ซึ่งเงินอัพก็ไม่ได้อัพเยอะมากนะ แต่แค่ตีหนึ่งวิแลกกับหกหมื่นก็ถือว่าได้อยู่ ไม่ได้แบบสองวิ ถ้าสองวิก็คือไม่น่าใช้ได้อะไร ซึ่งสำหรับมือใหม่นะ ก็ถือว่าเล่นได้เลยตัวราคาตลาดนะ ตัวนี้เป็นตัว mythic ตัวแดงนะ ฟิวเจอร์ เนี่ยเป็นตัวระดับ mythic นะฮะ ซึ่งคิดว่าเล่นได้นะฮะ ราคาตลาดที่ผมเจอมาเพียงแค่ห้าร้อยเพชรนะ ก็ขายตัวพวกตัวไก่ๆใน mythic เออ แล้วก็มาซื้อตัวนี้ เลยแนะนำจริงๆก็ซื้อมีวิ่งอะคุ้มสุดละ เออ แล้วหลังจากนั้นครับผมเราก็ทำการอัป เกรดให้ได้เลยนะฮะ อืม เราก็สามารถอัปเกรดกันได้เลย อัปเกรดให้ตันนะ ซึ่งถ้าเกิดอัปเดตตันหมดแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปล่อยจอยได้เลยนะ มันจะตันทุกตัวประมาณ wave สี่สิบเอ็ด ไม่ประมาณ สี่สิบสอง ประมาณนี้นะฮะ ใช้เวลาประมาณสิบ wave ในงานอันนี้ฮะ ซึ่งหลังจากนี้ก็ปล่อยได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันมันมันจะหลุดใช่ไหมเราก็กดกดตัวกดตัว C นะ หรือว่าเรากดปุ่มหยุดเวลาตรงนี้ได้เลยนะ ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรขนาดนั้นนะ เออสำหรับด่านนี้นะ เนี่ยครับเราใช้เซตแบบนี้นะ ในการผ่านได้แล้วก็ชิวๆ อืม ตัวนี้ก็มีข้อดีของมันนะฮะ มันตีเป็น slow นะฮะ อืม แต่ข้อเสียของมันก็คือมันตีทีละตัว แค่นั้นเลย ข้อข้อดีทดแทนกับข้อเสียได้ก็ อืม ก็ได้อยู่นะ ข้อดีของมันก็คือ ตีแรงหยุดเวลาได้ slow แต่ข้อช้า แต่ข้อเสียคือตีแค่ตัวเดียว แล้วก็ เรียกว่าไงนะ ตีแค่ตัวเดียวก็จริง แล้วก็ อะไรวะ เออ ตีหนึ่งวิ ใช่ ถ้ามันตีศูนย์จุดห้าวิมันก็โกงไป อะไรประมาณนี้ ถ้าตีศูนย์จุดห้าวิคือมันก็ meta นะ แต่สำหรับผมอะมันก็เป็นตัวที่เล่นได้ เพราะว่า เรียกว่าไง มันใช้เล่นได้อะเออ อะไรประมาณนี้ เห็นปะพวกตัวมันอื่นมา มันจะมองหน้ามีวิ่ง แล้วมันก็จะรู้สึกแบบเซ็กมาก เดี๋ยวรู้สึกซิกมาจัดเลย อ่า อ่าก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยฮะ เราอัพสองแถวตันแล้วนะ เหลือสามเหลือแถวสุดท้าย เสร็จแล้วเราก็รอกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ เรียกว่าไงดี ตัดไปตอนที่ฟาร์มตัวเงินคนเนี้ยครับ เสร็จเลยแล้วกันนะ ไป ตัด ตอนนี้เราก็ได้อัพตัวตันมาแล้วนะฮะ ซึ่งหลังจากนี้เราก็รอผ่านได้แบบชิลๆนะฮะ ซึ่งใครที่กลัวหลุดนะฮะ ให้เรากดที่ตัวนี้ไว้แล้วก็รอไว้เลย ถ้ามึงหลุดมานะ กดหยุดเวลาได้เลย ซึ่งมันจะหลุดมันถึงประมาณเนี้ย ไม่ไม่เกินนี่หรอก ไม่เกินตรงนี้หรอก เออ ถ้าหลุดแล้วก็เราก็วางกีเลเซอร์เพื่อเสริมทับได้นะ เออ เพื่อช่วย slow นะ เพราะมัน slow แค่ตัวเดียว เออ เราก็ไม่ต้องกลัว ที่เราจะแพ้ ซึ่งผมบอกเลยเซตนี้ ถ้าเราตักวางตามที่แบบที่ผมบอกอะ โอกาสชนะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ถ้าเราวางเซตเนี่ยครบปุ๊บ โอกาสชนะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดกลัวหลุดยิงก็วางเพิ่มอีกตัวนึงก็ได้นะ เออ แต่ผมไม่วางว่ะ โทษที เฮ้ โทษทีอะ ผมไม่วาง พอดีว่าผมคิดว่าเซตเนี่ยไหวชัวร์ งั้นได้เป็นหกหมื่นนะ มันจะตีแรงมากเลย แล้วก็ให้มีวิ่งคอย support ไปเรื่อยๆ นี่แหละ โกงไหม โกง พอสมควรเลย เฮ้ๆ เนี่ยมันจะโกง มัน เนี่ยมันโกงอะ เชื่อผมละ เซตนี้แหละ ผ่านแน่นอน ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งสำหรับใครที่มีเซตอื่นที่คิดว่า เออ มันสามารถลงผ่านได้เหมือนกันนะ ก็ไปแชร์กันได้นะฮะ ในคอมเมนต์นะ เออ ถ้าเกิดว่าใครมีเซตอื่นที่แบบว่า ผม ผมใช้เซตนี้ลงพี่มันก็ผ่านได้แล้วเหมือนกันนะพี่ หรืออะไรยังไงก็สามารถแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะฮะ ซึ่งผมไม่ทำหรอก <laughs> ผมจะใช้เนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมใช้เป็นแนวทาง เออ เรียกว่าเป็นแนวทางในการผ่านก็ได้นะ เออ ซึ่งโดยรวมเนี่ยเซตประมาณเนี้ย ตีรวมๆเป็นเพชรนะ ประมาณ สองพัน เพชร ไม่ ไม่เกิน ไม่เกิน ซานต้าจะแพงหน่อย เพราะว่าเป็นตัวเงินนะ พวกตัวอื่นก็ไม่ ไม่น่าเกิน เออ กีเลเซอร์ประมาณพันเพชร เออ ผมตีประมาณ สองพัน เกือบ สามพัน เพชรอะ เออ ประมาณนี้แหละ ซึ่งเพชรมันก็ สู้ๆหาอะไรให้ได้นะฮะ กิจกรรมนี้มันก็หาเพชรได้นะ ซื้อกล่องไปขายกล่องฟิวเจอร์เนี่ย ได้กล่องละพันเพชรเลยนะ เออ เนี่ย มันจะหลุดนิดนึง เราก็ไม่ต้องอะไรกันได้ ซึ่งใครที่แบบมีเซตที่ ดีกว่านี้ หรือว่าเซตที่มันสะดวกกว่านี้ก็สามารถแนะนำผมได้นะ เออ หรือใครที่แชร์ก็ เอ้ย เซตนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ใครอยากลองใช้ก็ไปใช้กันได้ ก็แชร์เซตก็ได้นะ ในใต้คอมเมนต์นี้นะ เออ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ สำหรับ อันนี้ฮะ แล้วเราก็รอผ่านกันได้เลยนะฮะ ซึ่งพูดเลยว่า ง่าย อืม มีตัวนี้ ถึงแม้มันจะ ผมเรียกว่าไง มันจะตี slow จริงๆใช่ไหม แต่มันก็แบบว่ายังดีอยู่นะ เนี่ยเวลสี่สิบเก้าแล้ว ไม่มีตัวไหนหลุดไปเลยนะ เออ แต่ตอนต้นคลิปไม่ต้องนับนะ อันนั้น <laughs> ตอนต้นคลิปไม่ต้องนับนะ เออ อันนั้นมันหลุดไปเพราะว่าผมลืมดูจอ ความจริงอ่ะ เราควรอัพตัวที่มันจะให้มันดีกว่านี้ แต่ซึ่ง ประมาณนี้แหละ เออ ชิวๆ ตัว legend ตัว legend นิดๆหน่อยๆ เนี่ยผ่านได้ กิจมาเนี่ย กิจก็มองหน้ามิววิ่งไปแล้วก็โดนตีตีนะ กิจก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ย เฮ้ย แต่มึงเลือดเยอะจังวะ อ๋อโอเคเนี่ย wave สุดท้ายละ wave ห้าสิบละชิวๆเห็นปะ เราก็ปล่อยไปเลย แต่ wave ห้าสิบนะครับผมใครที่กลัวไม่ผ่านนะเนี่ยเราใช้หยุดเวลานะแต่ซึ่งรอบอสออกมาก่อนในบอสออกมาแล้วฮะเลือดสิบหกล้านอืมก็เยอะอยู่นะ เราก็ปล่อยบอสไปเลยบอสมันไอ้นี่อ่าหลับ stun ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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  ปล่อยบอสมาเลยก็ได้เออเนี่ยยังไงก็ผ่านได้นะครับผมให้บอสเคลียร์ก่อนหรือว่ายังไงก็ได้นะ แต่ตอนที่จะตีบอสอะให้กดหยุดเวลานะถ้าไม่หยุดเวลานะยังไงก็ตุยแน่นอนโอเคมา เราต้องเตรียมตัวหยุดเวลาแต่ซึ่งรอพวกมอนกากๆข้างหน้า หายไปก่อน รอมอนกากๆพวกนั้นพวกตัวเล็กๆน้อยๆในเรื่อยแบบนี้นิดหน่อยอะรอให้มันตุยให้หมดก่อนโอเคเหลือดีเจตัวเดียวละ อืมเลือดสองล้านชิวๆรอดีเจดีเจอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเล็บขี้อยู่ไหนแล้ว รอดีเจตุยก่อนนะเราถึงจะหยุดเวลาได้ อืม ไปดีเจสามสองหนึ่งตุยหยุดเวลาโป๊ะ อืมเห็นปะเลือดมันก็จะหายประมาณล้านหนึ่งถึงสองล้านซึ่งก็ถือว่าประหยัดได้ดีเลยเออ เซตนี้ยังไงก็ผ่านแน่นอนเชื่อผมนะเห็นป่ะโดยมีวิ่งสะกดจิตอีกเลือดหายไปล้านหนึ่งละอ่าน่ะเรายังอยู่กับที่เลือดหายไปเป็นล้าน นะเชียวๆ อ่านะ โอ้เห็นป่ะหลับไปมันยืนนานปุ๊บโอเคเนี่ยยังไม่ไม่ขยับเลยนะอยู่แถวๆนี้เลือดเราหายไปสามสี่ล้านละเออ นะมองหน้ามีวิ่งอีกอ่า นี่แหละข้อดีของมีวิ่งเออผู้เล่นใหม่ควรมีใช่ในตลาดมีขายเต็มเลยเชื่อผมไหม มีวิ่งในตลาดอ่ะ มีขายตึ้ม อะไรประมาณนี้เรา ใช่ปะ เนี่ยใกล้ตายแล้ว auto win ชนะแน่นอนครับผมทรงนี้ ซึ่ง โอเคใครที่มีเซตแนะนำก็มาสามารถมาแชร์กันได้นะฮะซึ่ง ก็ผ่านในว่าเลื่อนเหลือหกแสนแล้วนิดเดียวนิดเดียว สาม ไป ซึ่งช้าเห็นปะใช้เวลาสิบแปดนาทีชิวๆก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ใครที่มีเซตอะไรพวกนี้ก็สามารถแชร์กันได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะมุ่งสู่ เจ็ดพัน sub ไปด้วยกันนะฮะเออเดี๋ยวก่อน แล้วมึงอะ <laughs> แล้วมึงล่ะ กูลืมใช้ <laughs> ผมลืมใช้โอเคก็ ตัดทิ้งได้เลยเราใช้แค่นี้พอสี่ตัว <laughs> ผมลืมใช้แอตโต โอเคผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมแล้วเจอกันคลิปหน้าแต่วันนี้ไปแล้วผมเจอกันแล้วจุ๊บๆไปปุ้งใช่ไหม